กล่องล้มนะกล่องล้มตัว
ตั้งมัน
สามแยกกล่องล้มอ่ะ
จะขึ้นยังไงตัวดูทำแยกขึ้นแล้วบอกเพื่อนด้วยนะ ระเบิดขึ้นมีระเบิดมีระเบิดมี
ทะเลเจ็บ
สวย
โดดเลย
ทะเลตัว
เอเจ็บเอเจ็บท่านเจ็บท่านเจ็บของเอเจ็บของเอของเอเจ็บของเอเจ็บนะ
สามแยกขึ้นแล้วตัวเจ็บหนัก บักตัวนะบักตัว บักเจ็บแล้วเอาแม่งดิ
บักเจ็บบักเจ็บ
ทะเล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 
ท่านเอท่านเอหนึ่งท่านเอยิงท่านเอไปดิท่านเอโดดมาเลยโดดมาเลยโดดมาเลยไอ้โน่โดดไปดิไอ้สัตว์โดดไปดิ
แป๊บนึงพี่
โดนทันหลัง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย อะไรวะ
ตัวนี้เจ็บพี่
มีอะไรยากวะเฮ้ยเมื่อกี้กูบอกให้โดดท่านเอ
บอกให้ยิงแท่น
เพื่อนตายเลย
มันมีโคเอด้วย
ยิงแท่นก่อนก็ได้
กูบอกให้มึงไปยิงแท่นนี่คือยิงแท่นฟังคำสั่งพี่แค่นั้นพอแล้วมีที่อะไรยากวะ
สามแยกบีสามแยกสามแยก
สามแม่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 แม่สามแม่สามมัน
ไป
มาแล้ว
ผมไว้นะเดี๋ยวบอก
หัวโผล่หัวโผล่หัวโผล่
ถอยหลังหน่อย
ไปหาอะไรเนี่ย ถ้ามันยังไม่วางก็วิ่งวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งไปแท่นเลยมาแล้วอยู่ข้างหน้าข้างหน้า
มาแล้วมาแล้วหน้าเอหน้าเอ
สวยสัตว์เย็ดเค
เกือบแล้ว
ทำไมผมโง่จังวะ
นี่แหละนี่แหละ ดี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 
อยู่ดีไปเฟี้ยงสีไฟให้เขาเฉย
พี่ผม
อย่าจิตหลอนนี่เฮีย
โคตรหลอนเลยตอนเนี้ย
ไม่เก่งมันปากเลยสัตว์เมื่อกี้นี่แหละเขาเป็นเขียดอยู่เลยคนเทส
โยนทิ้งไว้ใส่เขาเยอะ
แท่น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 
วิ จะเลไม่ต้องคุมตรงนั้นแล้วกลับมาบอกว่ารับลึกรับลึกลึกรับลึก ตาย
ท่านเอตัว
สวยพี่
ท่านเอตัวนึงท่านเอสวย
สวยครับผมดีดีมากอีกสองวินขออีกสองวินขออีกสองวินแล้ว ยีไปห้าเมื่อกี้แล้ว
จัดไปพี่
จัดไป
02ครับ
ก็กูบอกแล้วว่ารับอะได้เปรียบโคตรๆแต่ถ้าแปดตัว
มันมาก
02ทำไรครับ
เฮ้ยแท่นเอมันคุมที่อะไรกันวะลงมาคุมข้างล่างเนี่ยมึงสองปืนกันอย่างนี้เนี่ยมึงสองปืนกันอย่างนี้เนี่ย
กูแปดสี่ไฟกัน อะไรของมึง
ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว บนไม่มีก็เข้าไปเติมมัน
พี่บนเยอะ
สวยโน่ดี
ไว้
บนมี
ระเบิดระเบิดมาระเบิดมาระเบิดมาเจ็บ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 
บนเยอะ
บีไม่ต้องปาดเข้ามาแล้วบีรับลึกไปเลย
ใครดูสามแยกมัน แตกนะ
บีสองเอาสองแล้วเอา มาเลยแดงบอกกูบอกไม่ต้องขึ้นวิทยาเล
เข้าไปอยู่ในบีคนหนึ่ง
ที่หลังอ่ะขอเข้าไปช่วยเอเพื่อนนะ
อยู่บีบนอ่ะ
ผมเชิงไหม
บีบีเจ็บเจ็บเจ็บ
ตัว บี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 เข้าบีเข้า
บีสอง
มาช่วยดิ เข้าบีนายไปแล้วเข้าบีนายไปแล้ว
บีสาม
บีเข้า
ใจเย็นใจทีหลังใจเย็นไอ้จ้าว่าก่อน เออดี เจ็บเจ็บบอมอยู่บอมบอมที่วาง สวยสวยใจเย็นใจเย็นใจเย็นของฟ้าของฟ้าของฟ้าจ้า ใจเย็นใจเย็น
มองมันมีสองตัวเหรอวะ
เอาใหม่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  เดี๋ยว
ตามมือพอ
ใจเย็นนะอยู่ที่เวียนด้วยเราไม่ใช่แข่งกัน ไม่ต้องล่านะครับรับลึกนะครับรับลึกคนนี้บอกรับลึกนะครับบอกว่ารับลึกนะ
พี่บนมา เจ็บ
น้องกดสีไว้กูทำไม
บนเข้า
บนเจ็บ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 เข้าบีเข้าบีเข้าบีได้ มันทำบนนะ
กดย่อจออย่าไปกดปิดกดย่อจอ
แยกตาย
เพราะเวลาเรา
ท่านเด้
ตาย
เจนจีเลย
บันไดบนบันไดบน
บันไดบันไดบันได
ตีเข้าเลย
แบ็คทูไปอะไรวะทำไม ปืนมาลั่นตาจังวะ
เดี๋ยวป่ะ ไปเตรียมเข้าแล้ว
ตะวันลงไปดูบันไดข้างล่างดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ
ไม่โล่งว่ะ
หรือว่าโก้มาได้ทำวันเดี๋ยวผมดูให้ ดูอย่างนั้นแหละเดี๋ยวผมดูให้ให้โดดแล้วเดี๋ยวถ้าผมบอกป่าดก็ป่าดเลยนะไม่ต้องห่วงไม่ห่วงตาไว้ใจได้
สามแยก ตาย
บันไดบน
สามแยกสามแยก
ไม่ต้องโรยไม่ต้องโรยท่านเอดูไปเลยตะวันดูคนเดียวไปเลย
แยก
อยู่งั้นแหละเออสวยสวยสวยดีดีดี
อยู่ไหน
อยู่บนอยู่บนตัว
บนอยู่บนอยู่บนอยู่บน
เข้าบียัง
มันลงมันขึ้นบนอยู่
ตาไม่ต้องล่าไอสัตว์
ลงล่า
ดีละ
ไอ้นายชอบยืนเป็นเป้านิ่งไว้เฮ้ย
สวยดี
นิ่งอะเป้านิ่งแตกไปดิ
ดีๆนะขอดีๆวันนี้ดีไปเลย ถ้ามันดับต่อไปแมตช์ดาวเท้าก็สบายแล้วดันกับไอ้นี่ไม่ต่างกัน เกมมึงขยันไปทีไปกันจัง
ฝั่งเรานิ่ง
สโมก
โค้งโค้ง
คนหนึ่งว่ะ
ลงก่อนดิเอลงแล้วแบ็คทูไปไรอ่ะแบ็คทู
โค้งมาโค้งมา
เอลงเอลง แบ็คทูตัวฟรีเหรอวะ
ท่านเนี่ยเจ็บ
เดินหน้าไปโก้
สวย
เดินหน้า
สามแยกสามแยกสามแยก
คุมเหรอ
แยกตัวแยกตัว
แยก
เฮ้ยโบนลงไปช่วยเอได้แล้ว
ใส่น้ำหน่อยใส่น้ำหน่อย
เจ็บไปเจ็บไปเจ็บไปเจ็บเจ็บ
หน้า A สามตัวเลย A สามตัวเลย A สามตัวเลยครับ A สามตัวเลย
ลงไปดิไอ้เหี้ยโน่มไปแล้ววะ
บักตัวห้อง A ตัว
ไอ้เหี้ยคนเอ๋อเลยสัตว์
บอกให้ลงมาช่วย A สามตัว บักแท่นห้อง A
เมื่อกี้เป็นไรโน่เมื่อกี้เป็นไร
ฮะ
เมื่อกี้เป็นไร
คือไม่ฟังอ่ะ
Bomb has been planted.
พูดไม่ฟัง
นี่มันเป็นเหี้ยหนาวะ
บักตัวนะ
เปิดตอนน้องกูเด็กเท่ามึงน้องกูยังฉลาดกว่านี้เยอะ
ประเด็นคือบอกตั้งแต่เข้ามา ไม่มีใครลงมาเลย
ไม่ไรไม่ไรดีแล้วเล่นดีแล้ว แบ็คทูตัวฟรีอ่ะเหี้ยเมื่อกี้
ใช่ใช่เมื่อกี้ลงเองหมดเลย
ตัวฟรีตัวหนึ่งไงเมื่อกี้
เอาฟรีแล้วเดี๋ยว
แบ็คทูอย่าฟรีบ่อยเลย กูคุมเอนะ ตีฟงตีไฟไอ้เหี้ย ขยันหน่อย ดีดีดีเจ
ยัดแม่งอีกดิ
ต้องป่าชิ่งกันถ้าจะป่านั้น บนจะเข้าบอกนะบนอ่ะบนจะทำ
น่าจะเข้าพี่
บนเอเจ็บไปเจ็บไปตาตัวตาตัว
ตัวพวก
เล่นหน้าตาดีวะ
สวย
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
ดีดีดี ตรงไหนตรงไหน
บนแตก แตกแล้ว
สามแยกตัวสามแยกตัวแล้วมันขึ้นบีบนนะ
ยังมีตัวบนเจ็บ
สวย
ไปอยู่บีคนหนึ่งสิ ไปอยู่ในบีอ่ะ
อยู่บี
เออ
กูคุมบีให้ เห็นเพื่อนตรงไหนเพื่อนเปิดมุมบอกเพื่อนเลยนะเฮ้ยอย่าปล่อยให้เพื่อนฝืน
อืม พอใครอยู่ใครไปแอลเนี่ยใครล่าเนี่ย
ตะวันไปไหนตะวันไปไหนตะวันไปไหน ตะวันกลับมา
กลับบนเลยกลับบนเลย
ไอ้นายมึงก็ไปอยู่บนกล่องฟ้าไปไอ้นายขึ้นไปอยู่บนกล่องฟ้าไป
เร็วๆหน่อยดิเอ้ย
อยู่ไหน
อย่านั่งอย่านั่งอย่านั่ง
สวยตะวันดี